ทีนี้ตำรวจเนี่ยเขาก็เลยสั่งดำเนินการสั่งซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลจาก 4 แพลตฟอร์ม ที่เข้าข่ายขายตรงแล้วก็เกินราคานะคะ คือเหมือนมีการไปล่อซื้อในความผิดฐานเดียวกันเนี่ยนะก็คือเป็นแพลตฟอร์มกองสลากพลัสนะคะที่เปิดกิจการโดยบริษัทลอตเตอรี่ออนไลน์จำกัด นอกจากนี้ก็มีแพลตฟอร์มของหงทองลอตเตอรี่ออนไลน์ด้วย ที่ดำเนินกิจการโดยบริษัท VR Online Innovation จำกัด แล้วก็มีแพลตฟอร์มลอตเตอรี่ 80.com ดำเนินการโดยบริษัทลอตเตอรี่ 80.com จำกัด แล้วก็แพลตฟอร์มเสือแดงลอตเตอรี่ออนไลน์ของบริษัทเสือแดงลอตเตอรี่ออนไลน์จำกัดนะคะ ตำรวจย้ำด้วยว่าแม้การขายลอตเตอรี่ออนไลน์ดังกล่าวจะเป็นการขายสินค้าหรือบริการโดยวิธีการทางอิเล็กทรอนิกส์แต่ก็ไม่ได้รับการยกเว้นนะคะ คือพูดง่ายๆก็คือว่า ต้องปฏิบัติตามกฎหมายที่สลากกินแบ่งรัฐบาลเขากำหนดอะถึงแม้คุณจะไปขายแบบออนไลน์ก็ห้ามขายเกิน80
ฮะ ครับ
บาท
อ่ะ โอ้นี่ <coughs> ต้องบอกกองสลากพลัสเองก็หลายเรื่องเลยนะตอนนี้เนี่ยนะครับคุณน็อตก็ชี้แจงก่อนหน้าก็มีนัดแถลงข่าวอยู่เหมือนกันนะเรื่องสอบเส้นทางการเงิน
ค่ะ
เจ้าตัวก็บอกก็ชี้แจงมาตลอดนะครับ